ลูกจ้างแบบไหนที่นายจ้างต้องการในยุคนี้ ในปัจจุบันต้องยอมรับว่าธุรกิจต่างๆเนี่ยถูก disrupt ไปเยอะ ธุรกิจอันไหนที่ปรับเปลี่ยนไม่ทันหรือปรับเปลี่ยนไม่ได้ ก็ไม่สามารถอยู่ได้ล้มหายตายจากไป ซึ่งเราจะเห็นได้เยอะมากนะครับ ในฐานะที่เราเป็นบุคลากรที่อยู่ในองค์กรนั้นๆเนี่ย ถ้าองค์กรต้องมีการปรับเปลี่ยน เราต้องปรับเปลี่ยนให้ทัน นะครับ ไม่เช่นนั้นเราก็ไม่สามารถอยู่ในองค์กรได้ เพราะเราไม่เหมาะกับองค์กรที่จะไปเปลี่ยนองค์กรให้สามารถมีศักยภาพในการแข่งขันได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นสำคัญมากเลยที่ลูกจ้างเองเนี่ยต้อง reskill ตัวเองเพื่อให้เหมาะกับงานใหม่ๆที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไป หรือต้อง upskill ตัวเองเพื่อให้เรามีศักยภาพมากขึ้น นะครับ แล้วก็สามารถช่วยองค์กรผลักดันองค์กรให้สามารถแข่งขันได้ในอนาคต reskill นี่ก็คือการเปลี่ยน skill นะครับ เปลี่ยนทักษะของเราที่เรามีอยู่เดิม ซึ่งเราคิดแล้วมันไม่พอในฐานะที่เราเป็นคนในองค์กรที่ต้องเปลี่ยนตามนโยบายขององค์กร หรือธุรกิจขององค์กรนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมที่จะต้องเปลี่ยนตัวเองนะครับ มีความสามารถมีวิชาการที่แตกแขนงออกไปจากที่เราเป็นอยู่ เนื่องจาก skill เก่าเราไม่พอนะครับ อันนี้ก็คือ reskill ตัวเองให้เก่งขึ้น ส่วน upskill เนี่ยก็คือการเพิ่มทักษะใหม่ๆ ที่เป็นความต้องการของธุรกิจในอนาคต หรือทักษะใหม่ที่เป็นความต้องการของธุรกิจที่ปัจจุบัน แต่ไม่มีคนทำในหน้าที่นั้นในองค์กรของเรา เราก็ต้อง upskill ให้ เราสามารถทำงานตรงนั้นได้ สภาอุตสาหกรรมโดย FTI Academy ก็ได้รวบรวมหลักสูตรต่างๆของสภาอุตสาหกรรมจากสถาบันต่างๆ เก้า สถาบันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สถาบันเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่ออุตสาหกรรม สถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรม สถาบันน้ำและสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืน สถาบันอื่นๆนะครับ ซึ่งสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือเข้าไปใน FTI Web เพื่อลิงก์หาหลักสูตรต่างๆจาก เก้า สถาบันนี้นะครับ แล้วท่านก็จะสามารถ รู้ว่าท่านต้องการอะไรในนั้น มีหลักสูตรต่างๆมากมายที่น่าสนใจที่อาจจะตอบโจทย์ skill ที่ท่านต้องการก็ได้ ความรู้ที่เราจำเป็นต้องทราบนะครับในอุตสาหกรรม New Trend เนี่ยก็คือเรื่องของ Digital Technology ซึ่งต้องบอกได้เลยว่า disruption ต่างๆ ที่ทำให้ภาคอุตสาหกรรมสู้การแข่งขันเขาไม่ได้นี่ก็คือเรื่อง Digital Technology จะเป็นแพลตฟอร์มก็ดี จะเป็นเรื่องของ Marketing ออนไลน์ก็ดี หรือจะเป็น ห้าจี ซึ่งมันจะเข้ามา เพราะฉะนั้น skill set ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรที่ตอบโจทย์ในอุตสาหกรรมในอนาคตเรื่องดิจิทัลนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง Automation กับ Robotics เนี่ย จากสถานการณ์ที่เราทราบกันดีนะฮะ การแข่งขันส่วนใหญ่ก็จะใช้เรื่องของเครื่องจักรกลเรื่อง Automation มาทำให้เกิด productivity สูงขึ้น รวมทั้งสถานการณ์โรคโควิดเนี่ยเราจะเห็นว่าเราต้องการใช้เรื่องของ Automation กับ Robotics เพื่อมาทดแทนคนในกรณีที่เราไม่สามารถใช้คนเข้าไปทำงานที่ให้เกิดอันตรายได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ Automation จะมาทดแทนเครื่องจักรต่างๆ ทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในอนาคต เรื่อง Food Processing ต้องบอกว่าทั่วโลกเนี่ย ต้องการเรื่องของอาหาร แล้วก็นวัตกรรมอาหาร นวัตกรรมอาหารที่ทำเนี่ยก็เป็นเรื่องของเกษตรแปรรูป ต้องมองว่าประเทศไทยจะเป็น food hub ในอนาคต เราต้องการเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องการแปรรูปการเกษตร ให้มันเป็นอาหารที่มีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งเริ่มตั้งแต่กระบวนการเกษตรเลย จนกระทั่งแปรรูปจนถึง supply chain การส่งของ จะเป็น cold chain จะเป็นเรื่อง delivery ต่างๆ ไปถึงตรงนั้นนะครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจมากมายนะครับ ก็จะสามารถเรียนรู้แล้วก็รู้วิธีการว่าเราจะเข้าไปอยู่ตรงไหนใน Food Processing Chain ได้นะครับ อีกอันนึงก็เป็นเรื่องของ Future Energy ก็จะเน้นเรื่อง พลังงานสะอาดนะครับ ซึ่งดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เรามีปัญหาเรื่องสภาวะโลกร้อน เพราะฉะนั้นการใช้พลังงานสะอาดก็จะเป็นสิ่งที่อุตสาหกรรมจะมุ่งไปอนาคต มีความต้องการทักษะความชำนาญของแรงงานเข้าไปในอุตสาหกรรมนี้มากขึ้นในอนาคตแน่นอน อีกอันนึงก็คือเรื่องของ Health and Medical device นะฮะ ทุกประเทศตอนนี้ก็ตระหนักเรื่องของการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาด ต้อง self sufficient ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้ นอกจากเราสามารถมี opportunity ในการผลิตพวก device ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องของการแพทย์เนี่ยส่งออกไปแล้ว เราก็ยังจะสามารถมีอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆเนี่ย ไว้ใช้ในยามที่เกิด โรคระบาดหรือเกิดวิกฤตนะครับ ตามที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ มีหลักสูตรอะไรที่น่าสนใจมากมาย ถ้าท่านมีข้อสงสัย หรืออยากจะสอบถามข้อมูลต่างๆ ก็สามารถติดต่อได้ที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ทุกคำถามมีคำตอบให้ท่านครับ